สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจ๊ะจ๋ากับพี่เจสซ
สี
่
่
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องจ๊ะจ๋า Kids Channel ค่ะ วันนี้ เรามีขนมวางตรงหน้าทั้งสองคนนะ เอ๊ะมันเป็นขนมอะไรเนี่ยหน้าตา
ไมโลคิว
คุ้นๆ มันคือ
ไมโลคิว
ไมโลคิวอ่าวางบนมือคุณแม่เลยค่ะ มีกี่ลูกคะไม่ใช่ค่ะไมโลคิวอันนั้นไม่ใช่ไมโลคิว
อันนั้นเหมือน
ไมโลคิวคืออันนี้นะคะ
ไมโลคิว
อันนี้นะคะไมโลคิว เหมือนจะลูกใหญ่นะแต่ ของจริงนะคะลูกเล็กกระจิกลิด ปะติ๋วแค่นี้เองนะคะ
แต่ของ แม่ของเขาเรียนแบบ
จ้ะอันนี้ก็คือ ไมโลคิวของจริงนะคะนี่เราแกะ ก่อนนะคะอ้าว ใครจะลองชิม
หนู
อ้าวคนละลูกนะคะ แล้วก็ลูกนี้ของแม่จี๊
มา
บ เราจะแกะดูไมโลคิวนะคะอันนี้คุณแม่เอามา ลองชิมกันดูนะคะระหว่างไมโลคิวกับ อันนี้คือไมโลนักเก็ตนะคะวันนั้นน้องจ๊ะจ๋าซื้อมาชิมนะแล้ว ข้างในนะคะมันเหมือนไมโลคิวเลยค่ะแต่ไมโลคิวเนี่ยห่อหนึ่งตั้ง แปดร้อยใช่ไหมหกร้อยถึงแปดร้อยนะแต่ไอตัวนี้ค่ะ ห่อละสิบบาทเองโอ้โห เหมือนกันเลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเคลือบช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวอาจจะจ๋าชิมแล้วเอาแกะขอขอแกะมาให้ดูนิดนึงมา
แต่
น้องๆหลายๆคนคงจะเคยชิมแล้วนะคะ นี่คือไมโลคิวนะคะแกะออกมาจะเป็นสี น้ำตาลแบบนี้นะคะอัดมาเป็นก้อนเลยนะ
พี่เจนทุบแล้วก็ไปใส่ในนั้นได้
ใช่แต่มันมันก็แข็งเหมือนกันใช่ไหมเวลาอยู่ในปากเคี้ยวก็แข็งแข็งหน่อยนึงนะคะ เหนียวเหนียวนิดนึงแต่ก็อร่อยเหมือนเหมือนผงไมโลใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวทีนี้เราแกะ ไมโลนักเก็ตมาก่อนอ่ะเอาชูไมโลนักเก็ตมาก่อนห่อเป็นแบบนี้นะคะ ห่อละสิบบาทเองนะซื้อมาจากเซเว่นแต่ไมโลคิวนี้นะคะเซเว่นไม่มีขายค่ะร้านค้าทั่วไปก็ไม่มีขายต้องสั่งทางเน็ตใช่ไหม อ้าว นี่คืออันนี้คือรูปร่างมันจะไม่เหมือนนะคะมันจะไม่เหมือนไมโลคิวมันจะเป็นรูปกลมๆนะคะแต่ลองกัดดูข้างในสิคะ
รูปร่างไม่ค่อยเหมือน
นี่ค่ะ
อันนี้หวานกว่า
ข้างในมันจะเหมือนเป็นผงไมโลนะคะ ข้างในคือผงไมโลนั่นแหละ แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตข้างนอกใช่ไหม อีกทางเลือกหนึ่งของคนที่มีตังน้อย และอยากชิม ไมโลนะคะ ไม่มีตังสั่งซื้อไมโลคิวซื้อไมโลนักเก็ตมากินก็ได้ <laughs>
แม่แอบกิน
แม่แอบกิน แต่ว่ารสชาติจะ ออกหวานๆเหมือนช็อกโกแลตนะคะค่ะ
มันเข้มข้นกว่า
ข้างในจะกรอบๆใช่ไหมคะจ๊ะจ๋าอืม
มันเข้มข้นกว่า
เอาข้างใน กรอบๆนุ่มๆแต่ว่าไมโลคิวนี่ มันจะอัดเป็นก้อนแข็งเลยนะคะ
แข็ง แต่เขาเอาไปแช่ช่องฟรีซ
ใช่ ใช่เอาไปแช่ช่องเหมือนเหมือนเขาเอาไปแช่ช่องฟรีซใช่ไหมแข็งนะคะ มันมันผลิตมาจาก ประเทศ มาเลเซียนะคะ
โอ้
ฐานผลิตเหมือนกันเลยนะ ไมโลคิวก็ผลิตจากประเทศมาเลเซียนะคะนำเข้าจากมาเลเซีย
อร่อย
ของ ไมโลนักเก็ตก็ ผลิตมาจากประเทศมาเลเซียเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อ ไมโลคิวนะกินไมโลนักเก็ตไปพลางๆก่อนก็ได้ใช่ไหม
นี่ค่ะมันเข้มข้นกว่า
คะเข้มข้นกว่าและอันไหนอร่อยคะลูก
อันนี้กับอัน
อร่อยเหมือนกันเลยอืมอร่อยเหมือนกันเลยนะ รสชาติเหมือนกันเลยเนาะเป็นผงไมโลอัดเม็ดเหมือนกันเลย เอาล่ะวันนี้เรามานำเสนอนะคะถ้าเด็กๆที่อยากกินไมโลคิวแต่ว่า ยังไม่มีตังค์ซื้อนะก็ ไปหาซื้อที่มันกินง่ายๆก่อนก็แล้วกันเนาะอืม แต่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไรลูก ความอร่อย อร่อยเหมือนกันเลยใช่ไหมอืมเอาล่ะวันนี้น้องจ๊ะจ๋ากับพี่เจสซี่ ก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมีขนมอร่อยอร่อยแปลกๆเดี๋ยวเราค่อยเอามานำเสนอใหม่นะ อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด
จ้าจ๋า
Channel ด้วยนะคะ
แล้วก็พี่เจษ
แล้วก็พี่เจษพรณพัฒน์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ยจุ๊บจุ๊บ